แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เมื่อกี้พี่หลงก็จะให้ผมพูดเรื่องราวความรักระหว่าง ผมกับคุณนิด ว่าทำไมเอ๊ะมันรอมาตั้ง สิบสองปีถึงมาแต่งงานกัน เริ่มแรกเราก็ไปเรียนด้วยกัน เรียนคอมพิวเตอร์ด้วยกันนั่งติดกัน ผมก็มองมองเขาหลายครั้งแล้ว นั่งคิดดูเอ๊ะผู้หญิงคนนี้น่าจะ มีแฟนแล้วล่ะ
เดี๋ยวเวลาคุยมองหน้าแขกด้วย
ว่า ว่า ว่าน่ารักขนาดนี้คงคงไม่เหลือแล้วล่ะคงแต่งงานแล้วล่ะ ถามไปถามมาก็ ยังไม่มีแฟน ก็จีบกันมาพักหนึ่ง แล้วก็พักกันไปอีกพักหนึ่ง จีบกันมาพักหนึ่งก็พักกันไปอีกพักใหญ่ๆอีกพักหนึ่ง ไม่รู้กี่พักจนมาพักหลัง คงไม่ไหวแล้วล่ะ สามสิบกว่าแล้ว <laughs> ก็ตัดสินใจขอคุณนิดแต่งงาน ครั้งแรกขอที่ ที่บางแสนไปเที่ยวกัน